สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับณรัณวิก1วันนะครับผม One Day with ณรัณวิกครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปร้านหนังสือที่อยู่แถวเจริญกรุงนะครับคือมันเป็นร้านหนังสือที่แบบผมชอบไป หลังจากที่เราจะไปดูหนังสือกันแล้วเนี่ยเราก็จะไปเดินถ่ายรูปแถวๆนั้นกัน แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไปฟิตเนสกันก่อนครับผม Let's go
มาแล้วเซ็งแทนเธอ ที่ต้องคอยทำอะไรเหมือนเดิมเดิมเดิมพี่ซ้ำๆจนเบลอ I'ma get you out of the world. Just come and play.
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ฟิตเนสเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็มาถึงแถวเจริญกรุงแหละ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าร้านหนังสือนะครับผมเข้าไปดูหนังสือกัน เป็นร้าน House of Common นะครับผม
แค่ทำให้ฉันจะพบว่าเจอโลกใบใหม่ ข้ามกำแพงสูงที่กั้นไว้มาเธอจะเห็น Yeah ต่อจากนี้
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูหนังสือกันก่อนจะดูเราขอเติมพลังด้วยกาแฟก่อนดีกว่า
แค่เธอยืนข้างกันท่ามกลาง moonlight ท่ามกลาง moonlight ฉันสัญญาจะพาไปจาก sunrise จาก sunrise And now right now ไม่ต้องคิดเยอะแค่มันเธอก็พอ
เรามาหาหนังสือที่เป็น list ที่แนะนำดีไหม list ที่ผมเคยอ่านแล้วก็ list ที่อยากอ่านแล้วกัน
You know that feeling. All your mama do screaming that they hate me now. You be my Harley Quinn and the Joker's out.
ผมเจอพี่จั๋งครับ JUNG จัง จุง <laughs> ข่าวจุง
งั้นเธอก็ไม่ต้องรอถ้าพร้อมแล้วก็ออกมา Oh แค่ทำให้ฉันจะพบว่าเจอ
แล้วก็ได้หนังสือที่ผมรู้สึกว่าอยากแนะนำแล้วกันว่าแบบถ้าใครอยากลองอ่านเนี่ยสามารถลองอ่านตามได้นะครับผมเรื่องแรกเอาเป็นอันนี้ก่อนแล้วกัน On Truth ครับผมเล่มนี้เนี่ยมันจะแบบว่าเป็นการเอาบทความของนักปรัชญาในยุคนี้หรือว่ายุคแบบยุคก่อนหน้านี้เนี่ยที่เขาจะพูดถึงเรื่องของความจริงว่าความจริงคืออะไรรู้สึกว่ามันเป็นเล่มที่อ่านแล้วแบบเปิดโลกของตัวเองอยู่เหมือนกันทำให้เราแบบตั้งคำถามกับว่าความจริงคืออะไรแล้วเราก็แบบมองโลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วก็ มาอ่านเล่มนี้ต่อคล้ายๆกันในเรื่องของแบบโลกของทุนนิยมที่เรากำลังแบบใช้ชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยเล่มนี้เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องแบบความรักในโลกของทุนนิยมว่ามองความรักเป็นการซื้อขายของอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราแบบค้นพบความจริงมองโลกในความเป็นจริงอีกอย่างหนึ่งแล้วก็สองเล่มนี้เนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบคอลเลกชันพิมพ์ใกล้ๆกันนะครับเล่มนี้ออกมาก่อนแล้วก็เล่มนี้ก็ตามมาของอาจารย์สรวิชชัยนามเหมือนกันนะครับซึ่งเล่มนี้เนี่ยเขาเสนอทฤษฎีขึ้นมาว่าแบบโรคซึมเศร้าเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาอย่างแบบมั่วๆโดยบังเอิญนะครับมีสถิติมาให้ดูว่าในช่วงหลังทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยอัตราการเป็นโรคซึมเศร้าที่มันเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญยังไงถ้าใครที่กำลังแบบกดดัน กับตัวเองในการแบบไม่ว่าจะเรื่องเรียนหรือแบบความคาดหวังของครอบครัวหรือแม้แต่กับความคาดหวังของตัวเองเนี่ยผมว่า อ่านเล่มนี้แล้วอาจจะทำให้แบบเรา ปล่อยจอยได้มากขึ้นอันนี้เราจะเข้าสู่หมวดนิยายนะครับวรรณกรรมเล่มนี้ผมไม่เคยอ่านแต่ว่าเคยอ่านของนักเขียนคนนี้เอโดงาวะลัมโปะนะครับคุ้นๆไหมครับเอโดงาวะโคนันเขาเอาชื่อของเอโดงาวะลัมโปะเนี่ยไปตั้งชื่อให้กับโคนันแล้วก็ตัวละครที่เป็นแบบนักสืบในเรื่องของนักเขียนคนนี้เขาจะมีนักสืบคนหนึ่งเขาจะชื่อว่าโคโกโร่อะไรสักอย่างเนี่ยซึ่งก็เป็นแบบชื่อของโมริโคโกโร่ในเรื่องผมจำชื่อแบบเต็มๆไม่ได้ว่าในเรื่องเขาชื่ออะไรนะครับแนะนำครับนะครับต่อไปก็เป็นหนังสือของนักเขียนในดวงใจนะครับฮารุกิมูราคามิ Norwegian Wood นะครับก็จะเป็นเรื่องของแบบ2ชาย1หญิงเป็นรักสามเศร้าชายคนนึงเนี่ยเกิดฆ่าตัวตายไปผู้หญิงไปรักกับผู้ชายที่ตายไปแล้วมันกลายเป็นความสัมพันธ์ของชายคนนึงที่ยังอยู่กับผู้หญิงคนนึงที่ไปรักคนที่ตายไปแล้วอะไรเงี้ยครับสำหรับใครที่อยากเริ่มอ่านงานมูราคามิเนี่ยเล่มนี้อ่านง่ายสุดแหละผมว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็เล่มนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบที่มูราคามิไปคุยกับนักจิตวิทยาชาวญี่ปุ่นนะครับฮายาโอะคาวาอิเป็นการนั่งคุยหลายๆแง่มุมทั้งแบบเรื่องชีวิตเรื่องการเขียนหนังสือเรื่องของการบำบัดสุขภาพจิตของผู้รักษาที่เขามารักษากับคุณฮายาโอะครับเล่มนี้ก็อ่านได้เพลินๆถ้าแนะนำที่สุดอะผมว่าที่เลือกเล่มนี้เพราะว่ามันอ่านง่ายแล้วก็ทุกคนน่าจะอ่านแล้วได้อะไรไปจากเล่มนี้อะมันทำให้ชีวิตดีขึ้นจริงๆนะ <laughs> เราเข้าใจสังคมเข้าใจแบบโลกปัจจุบันมากขึ้นว่าบางทีเรามันไม่ต้องกดดันตัวเองขนาดนั้นก็ได้แบบบางทีความเครียดที่เราเครียดมันอาจจะแบบไม่ได้มาจากตัวเราทั้งหมดแต่มันอาจจะเป็นแบบปัจจัยอื่นๆที่เราไม่สามารถควบคุมมันได้อะ เล่มนี้แล้วกัน On the Road ครับของแจ็คแครูแอค จริงๆมันมีอีกเล่มหนึ่งที่ผมแบบเล็งไว้นานแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาส ซื้อนะครับและเป็นเล่มเดียวที่เหลืออยู่ด้วยเป็น2เล่มนี้แล้วกันครับ เท่าที่รู้เนี่ยแจ็คคารูแอคก็จะเป็นแบบนักเขียนยุคบีทเป็นยุคที่หนุ่มๆสาวๆออกมาใช้ชีวิตกันอย่างแบบบาระห่ำนะครับก็อยากลองอ่านดูว่าเล่มนี้จะเป็นยังไงเพราะว่าซิง3ของเรานะครับ Catch the Night นะครับจะชวนให้ทุกคนออกมาสนุกกันนะครับ ก็อยากลองอ่านดูครับเผื่อว่าเราจะออกไปสนุก On the Road กันครับแล้วก็เล่มนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่า Dracula เวอร์ชันผู้หญิงครับคามิล่าก็จะเป็นแบบว่าเรื่องราวต้นกำเนิดผีดูดเลือด Dracula ที่โด่งดังของบรามสโตเกอร์นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นผีดูดเลือดเวอร์ชันที่เป็นผู้หญิง จะลองดูกันว่า จะเป็นยังไง ขอบคุณครับ เราได้หนังสือเรียบร้อยนะครับผม แล้วเราก็ เดี๋ยวไปเดินถ่ายรูปกันแถวๆนี้ ที่เล็งๆไว้ตอนนี้เนี่ยแถวตลาดน้อยตรงนี้ เดี๋ยวเดินเข้าซอยนี้ไป Let's go.
มองแล้วเซ็งแทนเธอ ที่ต้องคอยทำอะไรเหมือนเดิมเดิมเดิม
จริงวันนี้ยังไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรเลย ลองเดินเดินดูก่อน น่าจะถ่ายเป็นพวกแบบเป็น feel street street หน่อยๆ อะไรอย่างนี้
ขอแค่เธอยืนข้างกันท่ามกลาง moonlight ท่ามกลาง moonlight ฉันสัญญาจะพาไปเจอกับ sunrise เจอกับ sunrise And now right now ไม่ต้องคิดเยอะแค่มันเธอ
วันนี้เรา multiculture มากๆเราไปทั้งโบสถ์คริสต์นะครับ แล้วก็มาศาลเจ้าจีน
It's right or die Come on catch the night
Why?
You know that feeling.
All your mama do screaming that they hate me now. You be my Harley Quinn and the Joker's out. Count on me for what you have never ever done. Turn up, turn up, we go like
ฉันรู้ว่าเธอไม่อยากใช้ชีวิตธรรมดา งั้นเธอก็ไม่ต้องรอเธอพร้อมมาก็ออกมา oh แค่ทำให้ฉันจะพบว่าเจอโลกใบใหม่ baby
เรามาผิดทางครับเราหลงนะครับ
Yeah ต่อจากนี้จะเพิ่มถึงแล้วว่า crazy ให้เธอได้รู้
I'ma break it down and you can't say no.
ขอแค่เธอยืนข้างกันท่ามกลาง moonlight ท่ามกลาง moonlight ฉันสัญญาจะพาไป
โอเคครับผมสำหรับ A Day with Naranvik ในวันนี้นะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อย เราได้ หนังสือกับไปถ่ายรูปมาเรียบร้อยนะครับผมหนังสือเราก็ได้มา 2 เล่มนั่นเอง เดี๋ยวไว้อ่านแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวว่าเป็นยังไงนะครับ จะอ่านเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ รอไปก่อนครับ หลังจากร้านหนังสือเราก็มาเดินถ่ายรูปแถวตลาดน้อยเจริญกรุงนะครับ ก็เป็นที่ที่ผมว่ามันมีหลาย culture ในชุมชนดี มีเอกลักษณ์ของมันเอง แล้วก็สามารถเดินมาง่ายๆ ชิลๆเลยครับ อยู่ในกรุงเทพเลย ก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็ฝากซิงเกิลที่ 3 ของพวกเราด้วยนะครับ Catch the Night ครับผมก็สามารถเข้าไปดู MV ของพวกเราได้ที่ช่อง YouTube GNEST_official ครับ แล้วก็ฝากคอนเทนต์อื่นๆด้วยนะครับ ไปดูกันว่า A Day with PERSES คนอื่นๆ จะไปที่ไหนกันนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูนะครับได้ที่ YouTube Channel ของ PERSES_official ครับผม แล้วก็ฝากติดตามโซเชียลมีเดียอื่นๆด้วยนะครับ
And I just want you, just want you, yeah. นาทีใช้มันให้สุด It's right or die. Come on catch the night.